ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศปัจจุบันของตลาดไนท์พลาซ่าที่จังหวัดพิษณุโลกกันก่อนนะครับ ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ตั้งแต่เชิงสะพานเอกาทศรสนะครับ ไปจนถึงวัดท่ามะปราง ระยะทางเนี่ยยาว 480 เมตร เลียบถนนพุทธบูชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลก ถ้าดูจากภาพก็พอจะเดากันได้นะครับ ว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างเก่าทรุดโทรมขาดการดูแลทำให้ไม่ค่อยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดที่เข้ามาท่องเที่ยวและจับจ่ายซื้อของในจุดนี้เนี่ยฮะพอนักข่าวเข้าไปก็บรรยากาศเงียบเหงาทีเดียวนะครับ เทศบาลนครพิษณุโลกเขาก็เลยมีแผนที่จะปรับปรุงพื้นที่ไนท์พลาซ่าใหม่ครับเป็นสวนสาธารณะจึงได้แจ้งให้ผู้เช่าเนี่ยคืนพื้นที่ 31 มกราคม 2566 และจากกรณีดังกล่าวก็สร้างความกังวลใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าอยู่เหมือนกันนะครับล่าสุดจึงไปร้องเรียนกับนายปฏิพันธ์สันติพาดาเป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรก่อนที่จะเชิญผู้เกี่ยวข้องร่วมกันหารือ ทางผู้ค้าบางส่วนขอให้มีการสอบถามความคิดเห็นชาวบ้านว่ายังคงต้องการให้มีตลาดไนท์พลาซ่าอยู่อีกหรือไม่ สำหรับพื้นที่ไนท์พลาซ่าพิษณุโลกนะครับบางส่วนเนี่ยอยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์หลักเกณฑ์การขอใช้พื้นที่เพื่อประโยชน์สาธารณะสามารถขอใช้งานได้โดยต้องไม่ติดขัดนะครับแต่หากยังคงอาคารเอาไว้เช่นเดิมแบบนี้เทศบาลนครพิษณุโลกไม่สามารถที่จะแบกรับภาระค่าเช่าที่ค่อนข้างสูงได้ก็เลยมีแผนที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะหรือว่าพื้นที่สีเขียวเป็นหลักเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประกอบการซึ่งเบื้องต้นนะครับจากการประเมินมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 151 รายด้วยกันครับ
เข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยก็มีไนท์พลาซ่าแห่งเดียวที่เราพอจะอวดแขกได้กลางคืน ก็เลยมีโครงการปรับปรุงไนท์พลาซ่าทั้งหมดนะคะ แต่เผอิญว่ามันมีส่วนหนึ่งเป็นที่ของ กรมธนารักษ์ซึ่งไม่ได้ขอใช้ประโยชน์มาก่อน มันผ่านมาตั้งนานแล้วจะต้องขอใช้ประโยชน์ใหม่ และถ้าการใช้ประโยชน์ใหม่เนี่ยมันเป็นอาคารไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันจะแพงมาก เราก็เลยมีการขอคืนสัญญานะคะ ที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในล็อกตรงนั้นก่อน เพื่อเอามาเคลียร์กับธนารักษ์ก็คือประมาณอย่างนี้นะคะ
นายปฏิพันธ์เนี่ยเปิดเผยว่าตลาดไนท์พลาซ่าพิษณุโลกจริงๆมีปัญหาเรื้อรังเรื่องของการพัฒนานะครับเพราะมีการใช้พื้นที่ของหน่วยงานราชการด้วยดังนั้นการพัฒนาพื้นที่ในอนาคตจะต้องไม่ทำให้เกิดปัญหาเดิมๆโดยรูปแบบใหม่ก็จะต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนเพื่อให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบของข้อกฎหมายครับ
ในช่วงเวลาประมาณ1ปีที่ทางเทศบาลปรับปรุงเนี่ย ทางท่านนายกก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีมาตรการรองรับนะครับในการเยียวยา ให้ไปขายที่ไหนอย่างไรบ้างอันนี้ต้องเป็นการเจรจาของทางเทศบาลเอง แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่ารูปแบบของไนท์บาซ่าใหม่จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์นะครับซึ่งทาง กองช่างนะครับทางโยธาก็จะออกแบบมาแล้วก็ช่วงต้นปีหน้าก็จะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งตลาดไนท์พลาซ่าก็คือต้องการจัดระเบียบพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารและสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างงานสร้างอาชีพโดยเริ่มโครงการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2545 ครับ